ได้รับการตั้งค่าในคลิปเรียวดีใจไหมก็ดีใจอยู่นะแต่ไม่ไม่ตื่นเต้นนะเพราะว่า เงินรายได้มันไม่เข้าเงินรายได้มันขึ้นช้ามาก ขึ้นช้าจนผมไม่กดเข้าดูเลยเป็นหลายวันเลยนะผมไม่เคยกดเข้าดูขึ้นกดเข้าไปดูทีไรก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ หกเหรียญห้าเซนวันสองวันที่สองหกเหรียญสิบเซน ขึ้นไปห้าเซน ทั้งวันวันที่สามกดไปหกเหรียญยี่สิบเซน บางทีอาทิตย์หนึ่งขึ้นเหรียญเดียวอย่างเงี้ย มันมันไม่มีอะไรที่น่าน่าตื่นเต้นให้เราได้ได้ ได้สงสัยคนเราทำคลิปแล้วคนไม่ค่อยสนใจพอคนไม่ค่อยสนใจก็ ก็ยอดวิวมันน้อยพอยอดวิวน้อยก็ก็ได้หลักร้อยนะยอดวิวหลักร้อยหลักร้อยคนดูแต่คนถูกใจอาจจะห้าคนหกคนสิบคนมั่งอะไรเงี้ย ยอดวิวมันน้อยเงินเงิน เงินเข้าเงินเป็นเงินดอลลาร์เข้าก็เข้าน้อยวันหนึ่งก็เข้าสี่เซนห้าเซนสิบเซนยี่สิบเซน เต็มที่อยู่ประมาณนั้นแหละอยู่ประมาณก็เลยไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยสนใจเรื่องการ สร้างรายได้จากคลิปเรียวเท่าไหร่เออถ้ามันเข้าแบบหวือหวาหวือหวาวันหนึ่งสัก วันละห้าสิบเซน วันละห้าสิบเซนสองวันเหรียญนี่มันยังพอน่ากดเข้าดูหน่อย อันนี้ขึ้นวันละห้าเซนสิบเซนมันไม่น่ากดเข้าไปดู มันไม่มีอะไรให้เราได้ตื่นเต้น เราหันกลับมาพัฒนาคลิปเรา หันกลับมาพัฒนาคลิปทำไงให้คนดูหรือลงเยอะๆขึ้นหรือทำอะไรที่แหวกแนวจากคนอื่นเลย แต่ช่องเรามันเล็กครับมันไม่มีคนดันมันไม่มีคนแชร์ มันไม่มีคนเข้ามาดู มันก็ได้เท่านี้ก็ก็ดีแล้วบางคนบอกว่าเอ้ยทำไปเพื่อความสบายใจเถอะ ก็คิดอย่างนั้นมันก็ได้ได้แค่คิดนะถ้าคิดแบบทำไปเพื่อความสบายก็ก็ได้แค่คิดนะฮะได้แค่คิดเฉยๆแต่ถ้าเราได้ทำแล้วเราจะทำเพื่อเพื่อให้สบายสนุกสนานทำไมเราก็ทำให้จริงจริงจังๆเลย เพื่อมันมีรายได้เข้ามานะผมก็หวังโฆษณาใน Steam เนาะ จะผ่านหรือไม่ผ่านก็ไม่รู้ ถ้าใครมีโอกาสได้ดูคลิปผมก็ ขอ ขอให้ดูให้จบให้หน่อยดูให้จบดูยาวๆให้หน่อยครับคลิปวิดีโอยาวนะดูให้จบให้หน่อย ก็จะขอบคุณมากๆเลย เขาบอกว่าหกสิบวันให้ผ่าน หกหมื่น นาทีผมก็ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าไม่รู้ ขึ้นวันละเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ <laughs> ขึ้นวันละเปอร์เซ็นต์มันอืมก็เราอาจจะเป็นการทำคลิปไม่ค่อยดีไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เนาะ มามายอดดูดูรายได้ที่ไม่ได้ดูมา สามสี่ วันแล้วจะกระเตื้องหรือเปล่า รายได้ที่ทำ คลิปนะ มันจะกระเตื้องหรือเปล่ามาดูกันนะครับ กดไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพเนาะ กดไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เนาะแล้วก็ไปกดไปดูที่การสร้างรายได้เมื่อก่อนแรกๆก็กดเข้าบ่อยอยู่ พอรายได้มันไม่ขยับก็เลยไม่สนใจ ไม่อยากกดแล้วไม่อยากกดเลย ตอนดูครั้งสุดท้ายรู้สึกว่าได้หกเซนมั้ง ตอนนี้เท่าไหร่แล้วกดดูสิ ปึ๊บอืม ตั้งหลายวันเพิ่งได้แค่หกหกเหรียญ ห้าสิบเซน แสดงว่าขึ้นวันละห้าเซนสิบเซน ห้าเซนสิบเซนมันไม่มีอะไรตื่นเต้นนะไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย อืม ตอนนี้ก็ก็ไม่เน้นนะไม่เน้นเรื่องคลิปเรียวเท่าไหร่ก็จะหันมาทำเป็นวิดีโอยาวสักวันละสองสองเรื่องสองเรื่องคือสองสองโพสต์ที่ลงอะทำเป็นวิดีโอยาวดีกว่าเผื่อมีโอกาสได้ผ่านวิดีโอใน stream อาจจะมีรายได้เข้าสักวันละห้าสิบเซนสองวันเหรียญก็ยังดีนะ ก็ยังดีวันหนึ่งสามสิบวันได้สักเดือนได้สักเดือนละสิบห้าเหรียญอืมครึ่งปีไปกดทีหนึ่ง <laughs> ถ้าร้อยเหรียญกดออกมาได้ <laughs> ครึ่งปีไปกดทีหนึ่ง มือมือมันเล็กเนาะมือมันเล็กห้องมันเล็กหรือว่า เราทำวิดีโอไม่ถูกใจคนดูหรือเปล่าบางทีผมก็เห็นช่องใหญ่ๆเขาว่าเขาก็โพสต์แค่ต้นไม้ ยอดไม้น้อยเดียวยอดวิวล้านกว่าแสนกว่าหมื่นกว่าคือ ก็มันไม่ไม่มีใครสรุปได้หรอกว่าเราทำคลิปเนี่ย มันจะเป็นคลิปมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพ ไม่มีใครสรุปได้หรอก มันอยู่ที่ เอ ไอ จะดันให้ใครคือช่องใหญ่อะ เอ ไอ เขาได้ดันให้แล้วอะ เอ ไอ ได้ดันให้แล้วเขาก็จะดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยแล้วก็มีมีกฎกติกาที่ไม่รู้ใครเป็นคนตั้ง <laughs> ใครเป็นคนตั้งว่าว่าถ้าอยากเปิดค่าการมองเห็นต้องไป กดถูกใจกดคอมเมนต์และกดติดตามมันทำให้คนที่ทำมาก่อนๆนะเหมือนเหมือนว่า มันเหมือนว่ายิ่งยิ่งได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นวันละหมื่นวันละพันวันละ หลายๆพันคน ที่คือมันเป็นกติกาอะไรไม่รู้นะบางทีเราไม่ได้สนใจอยากดูคลิปเขาหรอก ไม่ได้สนใจอยากดูคลิปของช่องใหญ่หรอกแค่ทำตามกติกาที่เขาว่ากันมา เรื่อยๆว่าให้กดติดตาม ให้ กดคอมเมนต์กดถูกใจอะไรเงี้ย มันเป็นการทำตามๆที่เขาบอกมากติกาเนี่ยผมว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแฟร์ทั้งๆที่คลิปไม่ไม่เป็นตาดูเลยไม่น่ากดติดตามซ้ำไปแต่ก็ก็กดติดตามกันเพราะเหตุผลอันเนี้ยอันนี้แท้ ถ้าเป็นคลิปยาวเนี่ยถ้าเป็นคลิปยาวสมมุติว่าคลิปยาวเนี่ยเราดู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 ไปมันน่าสนใจมีอันนั้นให้ดูเนี่ยผมผมก็จะเน้นทำคลิปยาว เน้นทำคลิปยาวนะครับอ่ะแค่นี้นะครับฝากติดตามด้วยใคร เมตตาผมก็ดูคลิปให้หน่อย ดูคลิปให้หน่อยเพื่อจะได้ผ่านวิดีโอใน stream นะขอบคุณมากๆครับ